สวัสดีครับผมครูจัดให้ฟรีสไตล์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกับเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือ oppo A สิบสอง นะครับที่มันอัดหน้าจอได้บ้างไม่ได้บ้างมันเกิดจากอะไร อ่าพูดง่ายๆมันก็รวนนั่นเองนะครับเราต้องเข้าไป เซตค่ามันอยู่บ่อยๆนะครับเพื่อจะให้มัน มันทำงานปกตินะฮะผมก็งงมาหลายวันแล้วแหละของผมเองนะฮะสำหรับของผมนะครับ ส่วนคนอื่นที่ ทำได้แล้วก็อาจจะรู้มากกว่าผมก็ก็ไม่อย่าว่ากันนะครับผมผมจะทำให้คนที่เขาไม่รู้จักนะดูนะฮะคนที่รู้แล้วก็ ก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับอ่านะครับไปดูกันเลยไป อ่านะครับก็มาแล้ว ก่อนอื่นก็ เลื่อนลงมานะครับการอัดหน้าจอก่อนนะครับแอปพลิเคชันของระบบนะอะไรนะ นะครับระบบแอป ของระบบนะฮะปึ๊บนะครับ ก็มาสุดท้ายที่กล้องบันทึกหน้าจอ จริงๆแล้วผมมันก็จะบันทึกได้แต่ว่าเวลา หยุดกดหยุดบันทึกอ่ะมันไม่อัดมันไม่บันทึกให้มันไม่บันทึกในในเครื่องให้ นะครับผมก็จะมาเมื่อกี้เนี่ยมากดใหม่ทั้งหมดเลยตรงนี้ตรงระบบตรงนี้ใหม่ทั้งหมด นะครับมาเปิดใหม่ใหม่มา มามาคือมา reset ใหม่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับตรงตรงหน้านี้ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้มันอัดอยู่มันก็เลยไม่ได้นะทีนี้ วันนี้ผมจะมาลอง ใช้ เขาเรียกอะไรอะ แอป แอปพลิเคชัน สองหน้าจอดู ผมยังไม่เคยทำ แบบสองหน้าจอนะครับ แล้วก็ลองดูสิ อ่าต้องใช้สามนิ้วนะครับอ่า ใช้สามนิ้วรูดนะครับถ้าใช้นิ้วเดียวรูดก็ไม่เป็นนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับครับนี่อย่างผมจะดู YouTube ไปด้วย จะดู YouTube แล้วก็จะดู เล่น Facebook ไปด้วยเนี่ยผมจะทำยังไงก็ต้องสามนิ้วรูดนะครับสองนิ้วไม่ได้หนึ่งนิ้วก็ไม่ได้นะครับ สองนิ้วน่าจะเป็น Talkback นะครับสามนิ้วเนี่ยรูดขึ้นมาจากด้านด้านล่างปุ๊บขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าใหม่ เอฟ น่ะมาแล้วก็สามารถไปเข้าแอปอื่นๆได้นะครับนะ อันนี้ผมปิดเน็ตไว้นะผมไม่อยากให้ อ่ามีข้อความมาแจ้งเตือนอะไรนะครับก็สามารถทำได้แล้วนะครับ อาจจะเข้าไลน์อ่ะ นะครับก็จะได้คนละครึ่งจอนะครับอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับนะ Google ก็ได้อ่ะ อ่าเป็นต้นนะครับอย่างนี้แหละครับก็วันนี้ก็มาบอกวิธีการ ใช้สองจอนะครับ หรือจอครึ่งนั่นเองนะครับโอเคนะ สำหรับคลิปนี้ ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับผู้ที่ยังไม่รู้นะครับนะเดี๋ยวบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีดราม่า นะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้ก็เข้ามาดูกันได้นะครับก็ขอบคุณมากที่รับชมให้สำหรับคนที่รู้แล้วก็แล้วไป <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอ่ยคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย